ก็กราบสวัสดีผู้ฟังทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับหลอน ชาแนล อีกแล้ว ซึ่งวันนี้ผมได้นำเรื่องราวของคุณเคน ซึ่งคุณเคนได้นำเรื่องราวนี้มาเล่าให้เราฟัง ซึ่งคุณเคนได้เล่าว่า เมื่อสามสิบปีที่แล้วตอนที่ผมยังเป็นเด็ก ผมได้อาศัยอยู่หมู่บ้านชนบทแห่งหนึ่ง แถวๆจังหวัดหนองคาย ซึ่งหมู่บ้านแห่งนี้ก็เป็นหมู่บ้านเล็กๆ ที่มีคนไม่มากมายนัก ส่วนใหญ่คนที่อยู่ในหมู่บ้านก็มีแต่คนเฒ่าคนแก่ ผู้สูงอายุเท่านั้น ซึ่งกิจวัตรประจำวันของทุกคน ก็คือเข้าป่าล่าสัตว์ หาปลาตามลำธาร หรือไม่ก็อยู่ที่กระท่อมปลายนาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ เลี้ยงหมูเพื่อเลี้ยงชีพไปวันๆ ซึ่งวันที่เกิดเรื่องนั้น แม่ของผมได้บอกให้ผมนำปืนแก๊ปของพ่อที่ไว้อยู่ที่บ้าน นำมาให้พ่อที่กระท่อมปลายนา ผมและไอ้ติ๊กหมาตัวเล็กคู่ใจ ก็ไม่รอช้า เดินออกไปจากบ้านโดยที่ไม่ทันคิดว่าตอนนั้นก็ใกล้จะมืดค่ำแล้ว พอเดินไปเรื่อยๆจนใกล้ถึงกระท่อมปลายนา สายตาของผมได้เหลือบเห็นนกเขาตัวหนึ่งจับอยู่บนยอดไม้ไผ่ ซึ่งมันก็ทำให้ผมนึกขึ้นได้ว่าปืนของพ่อนั้นยังไม่ได้บรรจุกระสุนเพื่อยิงสัตว์ใหญ่ โดยความที่ผมอยากยิงนกตัวนั้นเลยไม่ทันดูว่าตอนนี้มันก็ใกล้จะมืดค่ำแล้ว ตะเวนก็ลาลับภูเขาไปแล้ว หลังจากที่ผมบรรจุกระสุนเสร็จ ผมก็รีบยกปืนมาประทับบ่า เล็งใส่นกตัวนั้น พอได้ที่ก็ลั่นไกไปทันที
พอสิ้นเสียงกัมปนาทนกตัวนั้นก็ตกลงมาทันที แต่น่าเสียดายที่มันตกลงมาแล้วเกาะอยู่กิ่งไม้ ตัวของผมเองซึ่งไม่สามารถทำอะไรได้เนื่องจากว่ามันเป็นต้นไผ่ที่มีหนามสูงชัน ก็เลยเหลือบไปเห็นจอมปลวกจอมปลวกหนึ่ง ซึ่งณตอนนั้นผมก็ไม่มีเวลาที่จะคิดอะไรมาก โดยที่ไม่สังเกตดูว่าตะเวนตกแล้ว ซึ่งตามความเชื่อของคนเฒ่าคนแก่ในสมัยก่อน เมื่อตะเวนลับขอบฟ้า ห้ามตัดไม้ ซึ่งตอนนั้นผมก็รีบตัดไม้ และหาไม้ที่ยาวพอ มาเขี่ยเอานกลงจนได้ ซึ่งตอนนั้นก็มืดแทบจะไม่เห็นอะไรแล้ว ผมก็เลยเดินข้ามลำธารและขึ้นภูอีกนิดหนึ่ง ก็ถึงกระท่อมปลายนาของผม ซึ่งตอนนั้นพ่อและแม่ก็กำลังกินข้าวกินปลากันอยู่ อ้าว ไอ้เคน ข้านึกว่าเอ็งจะไม่มาซะแล้ว มามามาเข้ามา มากินข้าวกินปลา พอสิ้นเสียงพ่อ ผมก็รีบวางข้าวของและล้างมือเพื่อไปกินข้าว ซึ่งระหว่างที่กินข้าวไปนั้น พ่อก็ถามขึ้นมาว่า เอ็งได้ยินเสียงปืนเมื่อกี้ไหม ข้ามสายป่าไปนู่นนะ อ๋อ ผมนี่แหละครับพ่อ ผมเป็นคนยิงเอง พอสิ้นสุดเสียงของผมที่พูดออกไป พ่อกับแม่ก็หันมองหน้ากัน แล้วทำหน้าตกใจ ซึ่งตอนนั้นผมก็ไม่ทันคิดอะไร ก็กินข้าวกินปลาจนเสร็จ ซึ่งหลังจากนั้น ผมก็ได้ออกมานั่งดูดาวที่หน้ากระท่อมปลายนา ซึ่งเรื่องเหลือเชื่อก็เกิดขึ้น เมื่อดาวยังเต็มท้องฟ้าอยู่ กลับเกิดมีเมฆคลุ้มดำมาจากทางชายป่าของผม และเกิดลมกรรโชกแรงอย่างหนัก ทำให้กระท่อมแทบจะปลิว แต่ตอนนั้นก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ผมดันขยับตัวไม่ได้ จะร้องก็ร้องไม่ออก พอสักพักก็มีแขนดึงผมเข้าไปในบ้าน ใช่แล้วครับ นั่นก็คือแม่ของผม จึงอัดประตูมิดชิด ผมก็เห็นพ่อจุดธูปและจ่มพึมพำอะไรของแกก็ไม่รู้ หลังจากพ่อจุดธูปเสร็จ เสียงฟ้าร้อง เสียงลมกรรโชกแรง ก็หายไปโดยปริยาย อีกสักพัก ผมก็ได้ยินเสียงคนร้องไห้มาจากทางชายป่า ซึ่งมันใกล้เข้ามาเรื่อยๆ ผมก็ถามแม่ แม่ได้ยินไหมครับ เสียงคนร้องไห้ แม่ตอบว่า ข้าไม่ได้ยิน เอ็งคงจะหูฝาดไปอ่ะ นอนนอนนอน แต่เสียงร้องไห้นั้น มันก็ใกล้เข้ามาเรื่อยๆ จนมาเงียบที่หัวคันไดกระท่อม ผมได้หันไปดูสีหน้าของพ่อกับแม่ ซึ่งผมก็รู้ว่าพ่อกับแม่ก็ได้ยินเสียงเหมือนผม พ่อได้หยิบปืนแก๊ปคู่ใจ และเดินไปหน้าประตู ตะโกนออกไปว่า เอ็งเป็นใครวะ ผีก็อยู่ส่วนผีสิ จะมายุ่งอะไรกับลูกข้า ถ้าไม่อยากตาย รีบหนีไปซะ ข้าไม่อยากทำร้ายใคร อยู่ภพใครภพมัน พอสิ้นเสียงพ่อพูด ก็มีเสียงหัวเราะขึ้นมาในลำคอ <laughs> ลูกเอ็งทำข้าก่อน พอสิ้นเสียงปริศนานั้น ลมกรรโชกแรงก็พัดมาอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งรอบนี้ได้พัดแรงกว่าเดิม จึงทำให้ผมตกใจมาก เนื่องจากตอนนั้นก็เป็นเด็ก และไม่เคยพบเจอกับเหตุการณ์แบบนี้ แม่ของผมก็กอดผมไว้แน่น ส่วนพ่อ หลังจากที่พูดออกไป ก็ได้เดินเข้าไปที่ห้อง และหยิบย่ามที่หิ้งพระ คว้าเอามีดหมอ ซึ่งเป็นมีดหมอโบราณที่สืบทอดมาตั้งแต่รุ่นปู่ นำมาพนมมือและบริกรรมคาถา และได้ไขประตูหน้าต่างออก และเขวี้ยงมีดนั้นออกไปอย่างแรง แล้วพ่อก็บ่นพึมพำขึ้นมาว่า ไงล่ะ ทำลูกกูดีนัก ขาขาดเลยดิมึง ไงล่ะ หนีไปซะ แล้วข้าจะทำบุญให้ อยู่ภพใครภพมันดิวะ หลังจากนั้นอีกไม่นาน ทุกอย่างก็กลับคืนสู่สภาพปกติ พอรุ่งเช้าฟ้าสาง พ่อก็ได้สอบถามถึงเรื่องราวที่ผมได้ไปทำอะไรในตอนเย็นของเมื่อวานนี้ ผมก็เลยบอกว่า ผมแค่ตัดไม้ และเขี่ยเอานก ที่มันตกลงมา แล้วเกาะอยู่กิ่งไม้ก็แค่นั้นเองครับพ่อ ไม้แค่สั้นๆ ยังจะถึงได้ไงวะ ผมได้ปีนจอมปลวก เพื่อเขี่ยให้มันตกลงมาครับพ่อ นั่นไงข้าบอกแล้ว ข้าเคยสอนเอ็งแล้วใช่ไหม ว่าเวลาตะเว็นลับขอบฟ้า ห้ามตัดไม้ เอ็งคงไปเหยียบโดนหัวผีตายโหงแล้วสิท่า จอมปลวกนั่น ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้มันหรอก เพราะว่าจอมปลวกนั่น เป็นที่ฝังศพไอ้เทิง ผีตายโหงแขนขาด ที่ทุกคนต่างก็ล่ำลือว่ามันเฮี้ยนนักหนา คงจะโดนมันเล่นเข้าสิท่า ซึ่งผมก็ไม่รู้ในภายหลังว่าผมทำผิดข้อห้ามที่ตัดไม้ และผมก็ขึ้นเหยียบจอมปลวก ซึ่งเคยเป็นหลุมฝังศพของผีตายโหง ที่เฮี้ยนมากในหมู่บ้าน ซึ่งหลังจากคืนนั้น พ่อได้พาผมไปที่วัดของหมู่บ้าน และทำน้ำมนต์รด ก็เอาสายสิญจน์มาผูกรอบบ้าน เวลาผ่านไปก็ไม่เกิดเรื่องราวอะไรขึ้น ก็จบไปแล้วนะครับกับเรื่องราว เหยียบหัวผีตายโหง ซึ่งเป็นเรื่องราวของคุณเคนที่นำมาเล่า ซึ่ง อี พี หน้ามีเรื่องราวหลอนๆเรื่องไหน ฝากทุกท่านติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ซึ่งเป็นช่องที่ทำขึ้นมาใหม่ อาจมีข้อผิดพลาดอะไรก็ขออภัยทุกท่านด้วยนะครับ สวัสดีครับ